เฮ้ยเชี่ย มึงใครเนี่ย เด้ ผมไก่แอนแคสนะ ครับก็กลับมาแล้วนะสำหรับการรีวิวตัวนอก meta นะ สำหรับผมแล้วคิซารุไม่ได้เป็นตัวใน meta นะเพราะว่ามันค่อนข้างเล่นยากแล้ว แต่วันนี้ผมมากับท่านรุ่นที่11นี่
しがらみも悲しみも全て蹴飛ばして。
ถ้ามีไฟติดหัวได้กูว่าใช่เลยนะ <laughs> เนี่ยคิซารุตัวนี้นี่ที่ผมมาเล่นเพราะว่า มันคล้ายๆกับมาเฟียนะ มึงดูชุดมันดิ ไอ้เหี้ยมองไปทหารเรือได้ที่ไหนไอ้สัตว์ มองยังไงก็มาเฟียนี่เหี้ย เอาล่ะมาดูส่งตัวรองกันบ้างนะตัวรองใส่เป็นวิสต้านะเพราะว่ามันคล้ายๆกับยามาโตะมูซาชินะไม่ใช่ ยามาโมโตะทาเคชิ เรียกได้ว่ายามาโมโตะนี่จริงๆแล้วใช้สี่ดาบนะ เป็นสี่ดาบไร้กฎเกณฑ์เนี่ย <laughs> โคตรบีบ เอาจริงแล้วผมอยากหยิบตัวนี้มาเล่นนานแล้วนะแต่ว่าไม่มีเวลา ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรดีก็ถือว่าถือวิสาสะแบบเอามาคู่กันเลยแล้วกันเอาละครับก็ดูส่วนของแท็กบ้างนะแถมใส่เป็นลูฟี่มาเลย <laughs> ลุยโอ้โหลูฟี่นี่แบบ ดุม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 อย่างนี้เลยโอ้โห เอาละครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่า X Burner ของกระจกยาตะ กับพี่ลุงกำลังแทงของวิสตาเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่า
Listen to the stereo tonight, tonight, tonight. Headphone.
มาครับนั่งอยู่ที่ตาแรกนะอยู่กระดาน ชามันดี้ป่ะช่วงเย็น <laughs> ไม่มีช่วงมืดเดี๋ยว ทำไมต้องเป็นช่วงเย็นเนี่ย เราเจอโอ้ตัวหลากหลายดีนะผมชอบนะเจอตัวอย่างเงี้ย แบบตัวมันหลากหลายนี่เนี่ยเห็นไหมเบนแบ็กแมนก็มีโซโลโอเด้งเงี้ยผมชอบนะอย่างเงี้ย มันดูแบบมีความหลากหลายดีนะ ไม่ใช่แบบ มึงแบบ กูรู้อะพวกมึงมีตัวเก่งตัวดีอะ พวกมึงก็จะหยิบแชงกันมาหยิบโรเจอร์กันมาไอ้เหี้ย เฮ้ย เล่นตัวอื่นบ้างเถอะไม่เบื่อกันบ้างเหรอไอ้สัส ไปเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนนะ ว่าผมอาจจะไม่ได้บูมากนะคลิปนะเพราะว่ามันเป็นสายวิ่งไง วิ่งก็ต้องทำหน้าที่วิ่งนะ โอเคเดี๋ยวผมยืดธงก่อน จาบ้ามาข้างบนอุ้ยนี่กามาโอเคผมไปล่างละ ไปล่างดีกว่า <laughs> เฮ้ยทำไมกินสรุปมันเดินลงกระเป๋ามันเท่มา แม่งเดินแบบติดแอคจัดอะติดแอคอะไอ้เหี้ย นี่ดูเดิน มึงเดินล้วงกระเป๋ามาจับไข่มาเนี่ย คันหรือเปล่าตรงนั้น <laughs> มันคันหรือเปล่า ล้วงข้างเดียวนะแล้วมือนี่ข้างนี้เป็นที่อะไร สันนิบาตเด็กเลยจัดห้อยเจียวเลย ห้อยมันเจียวตองห้อยตรงเต็งไอ้เหี้ย เฮ้ยสัสว่าไงน้อง ไม่น้องปรืด ปรืดปรืด เดี๋ยวกูปรืด จกยาตา จุกคาราเต้คาราเต้ โอ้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 ใจเย็น ปูเฟกดอท อุ้ยอุ้ยอุ้ยเตะแรงอยู่นะไม่รู้นี่จะเป็นตัวแก้ทางวะ เฮ้ยตัวแก้ทางปะวะ นั่นนี่อ้าวบูติดแล้วอ้าว หนี หนีเลย หนีเลย ไม่อะไรพี่ไม่ทำน้องอ้าวเอาวับเอามานี่ไง เจอกูฝนโปรยปลาย เจอบนเธอฝนโปรยปลาย ผมว่าคิซารุนี่ควรมีร่างใหม่เลยแล้วนะ ไอ้ที่ร่างมึงแบบทำได้เยอะมากนะไอ้พวกผลแสงอะทำเป็นดาบก็ได้ทำเป็นพวกหอกธนูก็ได้นะแต่ว่าคนใช้มันไม่ฉลาดไอ้ชิ้นนี่ โอ้ มานะ เบื่ออย่ามาตบพวกนี้แล้วมาเล่นกันเถอะ <laughs> มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ เล่นมาเฟียเล่นเป็นโจรสลัดหรือเปล่า มา นี่ยังไม่เอาจริงนะเนี่ยใช้แค่สองดาบ ว่ะไอวิต้าเขาเป็นสายวิ่งเหมือนนี่ว่ะ ผมคิดว่ามันเป็นสายหมัดได้หรอ โอ้ โอ้ เพลงดาบคิวเลเซเร็วๆเข้าก็ เฮ้ยนี่แหละยังว่า <laughs> ยังไม่ใช่ร่างเอาจริงไงยังไม่ใช่ร่างยามาโตะ10 ปีให้หลังไง ไอ้คิง ชุบเอ้าไอ้เหี้ยเลยคิงไอ้สัสผมเตะคิงนะเมื่อกี้ กูไปดีกว่า ผมว่าน่าจะชนะอยู่นะเอาจริงไม่ต้องกดวิต้ามาหรอก ชนะเนี่ยโอ้โหสบาย การทงก็สบายนะเนี่ย มาขอจิ้มนี้จิ้มหมา โอ้ยเฮียตัว skill โคตรช้าเลยสัตว์ โอ้ตัวเฮียเลยเนี่ย มาครับอยู่ตายสองนะ อยู่ด่านเรือแตกเหยียดผู้ชื่อโอ้ ไอ้เหี้ยผมขาวไอ้เหี้ยแก๊งตีขาวปะเนี่ยโอ้โห ไอ้โรเจอร์อีก3 ตัวเฮ้ย ไอ้บ้า บ้าแล้ว อยู่สู้ไงเนี่ย เฮ้ยโอ้โหทีมกูจะไหวไหมเนี่ยโอ้กูเห็นสภาพแฟรงกี้แล้วกูแบบโอ้รันทดดีบ่ายเลย โอ้โห โอ้ โอ้ my god แต่ก็ไปครับ เราไม่กลัวอยู่แล้วนะเรามากับนายสี่จักรพรรดิ ไปว่าอย่าไปกลัวนี่กูจกยาตากกูวามหาเลยไงกูเหมือนกูไอ้เหี้ยมาดิ กูพลเอกแล้วนะเอ้ยพลเหรอ พลแล้ววะไม่ได้ดู มาเดี๋ยวเรื่องดาวคนนี้เชื่อเองฮะ กูคือนักล่าลิกา เดี๋ยวโดนมันล่าแทนกันนะ มาเหี้ยกูจะปาดเนื้อเลย ไหนใครอยากกินมีเดียมแรฮะ อยากกินหรือเปล่า เคาน์เตอร์ รืด กูปาดเนื้อฮะเอกูไปแล้ว กูไม่อยู่แล้วเด้อใครอยู่เอ้ายี่นี่กูจิ้มไส้ไหลหรอกเอ้า ทันลูที่10โอ้ยกูมาแล้วไอ้นี่กาเจอกู ดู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 เจมี่เรเชลยูเนบิเจเนเจกรึปืด เจเมเจจีเดบูเซ็กซี่สเปเนยูเดบู
Jumping, yeah, oh, little time.
เจอกูดับเครื่องยนต์ไปเตะหน้าไอ้สัตว์ กูไม่ได้สวมแหวนที่มือกูสวมแหวนที่ตีนมึงรู้หรือเปล่าฮะ พี่กูใช้ตีนเตะเนี่ยกูใส่แหวนที่ตีนรู้หรือเปล่า ไปเจอเอาเฮ้ยมึงดักกูเลยเหรอโอ้ย กูไป ดักตีกูเลยเนี่ย มึงก็เกินไปเชี่ยจกยาตาเขานะ เอ็กซ์เบอร์เนอร์ เอ็กซ์เบอร์เนอร์เหี้ยใช้มือเนี่ย เชื่อเปิ๊บ โอ้ โอ้ เชี่ยนี่มึงพวกมึงจะเล่นแต่ตัวนี้จริงเหรอวะ ฮะก็ มาต้องเอามาอีกแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัสเอ้ยกูไม่อยากหยิบมาเลยเนี่ย จิ้มไส้ไหลไหม go
ฟ้าในวันนี้สุดเธอนั้นเหยียดยาว
มาต้องให้ถึงมือฉันคนนี้จริงๆ ต้องให้ถึงมือฉันอีกแล้วงั้นสินะ เจ๊เบบ จระเข้ฟาดหาง เจอคิสรุเรียนแม่ไม้มวยไทยมา กูไปแล้วไม่อยากมีเรื่อง สุดๆไม่อยากมีเรื่อง กูไปยืนตรงดีกว่า ไม่สู้แล้วจ้า ไอ้สัตว์ไอ้งอกสองตัวไอ้เหี้ย กับคนแก่สองตัว กูจะสู้ได้ยังไงเนี่ย โอ้ยเย้ย และกูงงมากเลยไอ้ไคโดเนี่ยมึงแบบ กูไม่ได้ไม่ชอบไคโดนะแต่ว่า มึงเนี่ยหยิบแฟรงกี้มาทำไมเนี่ยโอ้ กูรู้มึงจะทำเหรียญน่ะแต่ว่ามึงแบบ มึงลำบากเพื่อนไหมเนี่ยโอ้โหเพื่อนแพ้มาเลยเนี่ย ดูเลยผมไม่ใช่ตัวถ่วงแน่นอนอ่ะโอ้ ไอ้เหี้ยมึงได้อะไรเนี่ยมึงแต้ม1,000มึงบ้าหรือเปล่า ฮะ ไอ้สองฮัลโหล อีเอ้ยกูบล็อกสักทีมั้งไอ้เหี้ย อย่าให้กูเจอมึงอีกนะไอ้สัตว์
ไอ้หน้าเหี้ย
ครับก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวคิซารุกับ วิสตานะ วันนี้ก็มาเล่นขำแล้วกันนะ คืออารมณ์แบบอยากเล่น <laughs> ตัวมันกวนตีเนื้อนะ ผมชอบแล้วเล่นรีวิวตัวสันตีเนี่ยตัวนอกเบต้า เอาจริงคือกูไม่มีตัวในเบต้านี่แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย โอเคครับถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะถ้าใครชอบคลิปป่านนี้ก็กดติดตามไปเลย มีคลิปกวนส้นตีนนี้อีกแน่นอนสำหรับใครที่หาคลิปคนยากนะ รอ <laughs> แป๊บนึงเดี๋ยวลงให้ ใจะเย็นขอลงยิบนี้ก่อน โอเคไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจุบุจุบุ
I could never find the right way to tell you.